สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอ็มมิก้าเรซซิ่ง นะคะ วันนี้นะคะ เอ็มมิก้าพาทุกท่านมารับชมในส่วนของเจ้าตัว Ford Ranger wildtrack รุ่นนี้นะคะเป็นในส่วนของตัว Bi-Turbo แต่ว่าเป็นขับเคลื่อนสองล้อนะคะ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องยนต์ขนาด สองพัน ซีซี นะคะ จะให้กำลังแรงม้าที่ สองร้อยสิบ แรงม้านะคะ แรงบิดสูงสุดถึง ห้าร้อย นิวตันเมตรนะสำหรับรุ่นนี้นะคะ วันนี้นะเอ็มมิก้าไม่พูดมากนะคะ เดี๋ยวพามาดูในส่วนของตัวอุปกรณ์ตกแต่งนะคะ ที่เราจัด เป็นโปรโมชั่นให้นะคะอันนี้ใช้คำว่าแถมได้ไหม แถมได้ปะ ได้ปะ ได้ใช่ไหมแถมอะไรแถมเนี่ยเอมิก้าแถมเนี่ย <laughs> คือนึกบอกว่าแถมให้หมดอะแถมอะไรบ้างแถมนี่เลย บนฝากระโปรงเนี่ยก็จะมีในส่วนของตัวสกู๊ป สกู๊ปขนาดใหญ่ ใหญ่มาก ตัวนี้เป็นม้ามัสแตงนี่ มีม้ามีแรชนะแรชแรชมีตัว H ด้วย แสดงว่าแรชเยอะ <laughs> ไม่ใช่ มีม้านะ จริงๆเลือกได้ อันนี้จะเป็นในส่วนของตัวสีแดง ดำแดง วันนี้โทนดำแดงอีกแล้ว แต่ง คือลูกค้าชอบมากเลยโทนดำแดง เพราะแต่งออกมาแล้วมันดุแล้วมันสวยเนาะ กระจังหน้า เอฟ โอ อาร์ ดี สีดำแดงเหมือนกัน แน่นอนนะคะสำหรับเจ้าตัวกระจังหน้านะคะ ก็จะมีในส่วนของตัวไฟ แอล อี ดี สามดวงตัวนี้ให้อยู่แล้วนะคะ นี่สวยงามมากนะคะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของตัวครอบไฟหน้า นะคะครอบไฟหน้าเนี่ยต้องจัดอยู่แล้ว เพราะว่าเรามีตัวครอบกระจังดำมาแล้ว เราต้องมีครอบไฟหน้าให้นะคะ สวยมากๆเลยเนาะ เจ้า Ford Ranger wildtrack เนี่ยต้องบอกเลยว่าเขาใหญ่มากๆ เขา ดูดุดันแล้วเขาแต่งออกมาสวยมากเลยนะคะ แล้วก็มีในส่วนของตัวซุ้มล้อนะนะคะ ซุ้มล้อก็ขนาด หก นิ้วนะคะ มีหมุดนะคะ เป็นหมุดหลอก อันนี้เป็นอุปกรณ์ของแถม แล้วก็นี่เลย ตบของเขามันแตกทำไงวะ <laughs> ล้อ นะคะล้อที่เราติดตั้งให้ก็จะเป็นในส่วนของขนาด ขอบ สิบแปด นิ้วนะวันนี้นะ ซีรีส์ที่ใส่ให้ประจำก็จะเป็นในส่วนของ สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด แล้วก็วันนี้นะคะใช้เป็นในส่วนของตัวยางที่เป็น Monster เช่นเคยเป็น AT สาม นะนะคะอ่าลายนี้ก็สวยนะสำหรับในส่วนของตัว AT สาม นะคะ ใช้งานก็ได้ทุกสภาพท้องถนน นะคะ ด้านข้างนี่เลย เบ้ามือจับไอ้เบ้ากันรอยเขาเรียกว่าเบ้ากันรอยเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันมีประโยชน์นะเวลาที่เราเปิดอย่างเงี้ยค่ะ มันกันรอยได้นะคะ มันมันไม่โดนรถเนี่ยนะคะ ก็ได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว สติกเกอร์นะคะ ซึ่งสติกเกอร์ก็จะมีให้เลือกหลายแบบหลายลายหลายสไตล์ขึ้นอยู่กับ ความชื่นชอบลูกค้านะคะ ขึ้นอยู่กับลูกค้าเลือกเอานะคะ อยากได้แบบไหนอยากได้สไตล์ เน้นสัตว์โคลนเยอะๆเป็นรูปอะไรต่างๆก็ดีไซน์มานะคะทางเราก็จัดให้นะคะแล้วก็มีตัวนี้นะคะ ครอบฝาท้ายนี่ขนาดใหญ่เลยนะแบบเข้าไปเป็นชิ้นใหญ่อย่างนี้เลยนะนะคะเป็นในส่วนของตัวอักษรที่เป็น เอฟ โอ อาร์ ดี เขาใส่ให้ทั้งชิ้นนะคะจะครอบเข้าไป ครอบไปหมดนี่เลยนะคะอันนี้คือในส่วนของครอบฝาท้ายเลือกได้สีดำแดงสีแดงดำสีเขียวสีเหลืองสีอะไรก็แล้วแต่เลือกได้ขึ้นอยู่กับดีไซน์นะคะ ครอบไฟท้ายขาดไม่ได้อยู่แล้วนะคะอันนี้ต้องติดตั้งให้รุ่นนี้ไฟท้ายเขาเป็นในส่วนของตัว แอล อี ดี นะนะคะแล้วก็เขาจะมีในส่วนของตัวฝาท้ายที่เป็นผ่อนแรงเห็นไหมคะเมื่อกี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นในส่วนของรุ่น อ่า เอส แอล Plus เนี่ยก็ไม่มีนะนะคะ ก็จะทำให้การใช้งานเนี่ย ค่อนข้างที่จะลำบากแต่ตัวเนี้ยมีให้นะคะเดี๋ยวดูข้างในนิดนึงอ่าตรงนี้เนี่ยค่ะมีแผ่นกล้องมานะตรงนี้เขาจะมี อ่า ด้านท้ายเนี่ย มีช่องเสียบไฟเห็นไหม มีสิบสองโวลต์แล้วก็สองร้อยสามสิบโวลต์นะ เวลาที่เราไปแคมปิ้งเนี่ยสามารถเสียบไฟได้ตรงนี้เห็นไหม เนี่ย สองร้อยสามสิบโวลต์นะ อ่าแล้วก็ตรงนี้ ดีอันเนี้ยรุ่นเดียวยี่ห้อเราเท่านั้น Ford เท่านั้น ยี่ห้ออื่นไม่รู้มีหรือเปล่าแต่ Ford มีให้นะ แล้วก็ นี่เลย sport bar หล่อ ทรงใหม่หล่อมาก หล่อเราเอาการมากเลย ลูกค้าไม่ต้องตกใจนะคะรถเนี่ยเรานำมารีวิวก่อนนะคะเพราะว่าเเรายังไม่ได้ล้างส่งมอบนะคะดังนั้นก็คืออาจจะมีฝุ่นฝนบ้างนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวเราหลังคาติดตั้งมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะแข็งแรงมากอันนี้คือใช้งานได้สมบุกสมบันแน่นอนนะคะคิ้วกันศาสตร์ของแท้ จัดเต็ม ให้ที่สุดแล้วให้เยอะที่สุดแล้วนะคะพิเศษมากๆเลยนะคะเอ่อก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับเจ้าตัว Ford Ranger wildtrack คันนี้นะคะท่านใดสนใจนะคะอย่าลืมนะคะติดต่อเอมิก้าที่เพจเอมิก้า ขายรถ Ford ป้ายแดงหรือ เฮ้ยใช่หรือเปล่าไม่ใช่เอมิก้าจำหน่ายรถ Ford ป้ายแดงนะคะหรือทางช่อง YouTube เอมิก้าเรซซิ่งนะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์ฝาก Subscribe เอมิก้าด้วยอย่าลืมถ้าอยากได้รถ Ford แต่งหล่อๆสวยๆแบบนี้ติดต่อเอมิก้าวันนี้พูดเยอะและเหนื่อยแล้วนะคะขอกลับบ้านไปนอนกันแล้วกันขอบคุณนะคะที่กดไลค์กดแชร์บ๊ายบาย